สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยว จะพาท่านมาทานทุเรียนนะครับ สั่งตรงมาจากศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนอันนี้ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ หากินยากนะครับ ก็จะมีชื่อเสียงทางด้านที่อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองผ่าทุเรียนเองดูนะครับ เกิดมาก็ไม่เคยผ่าทุเรียนเลยนะครับ ครั้งนี้ครั้งแรก ไม่รู้จะทำเป็นหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับผ่าตรงไหนก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่เคยผ่าเหมือนกัน ลองดูเนาะ ก็ต้องผ่าเป็นอันนี้ก่อนหรือเปล่า เป็นภูก่อนแล้วค่อยมาแกะเปล่า น่าจะใช่นะ ลองดูนะครับ เกิดมาก็ไม่เคยผ่าสักที ผ่าทุเรียนนะครับต้องตัดขั้วออกก่อนหรือเปล่า เราก็ทำไม่ค่อยจะเป็น น่าจะผ่าเป็น เป็นซีกๆออกมาแล้วก็มาผ่าเป็นภูเนาะ น่าจะอย่างนั้นเนาะ ลองดูนะครับ อันนี้สั่งตรงมาจากศรีสะเกษเลยนะครับ สามกิโลหน่อยๆนะครับอันนี้ เพราะว่าเกิดมายังไม่เคยกินเลย ทุเรียนจากศรีสะเกษเป็นทุเรียนภูเขาไฟเป็นชื่อเสียง มีชื่อเสียงที่นู่นนะครับก็เลยอยากอยากจะกินก็เลยสั่งมาทางเคอรี่มาส่งนะครับ ลองดูนะครับว่าจะผ่ายังไงดี เกิดมาก็ยังไม่เคยผ่าทุเรียนเลย เอายังไงก่อนดี เอาออกมาเป็นภูภูก่อนแล้วกันเนาะโอ้ยว่าทำไมมันทำยากจัง เวลาไปซื้อเขาทำไมมันง่ายง่ายเวลาทำเองทำไมมันยากยากโอ้ลองดูนะครับ เคยแต่สั่งเขาทำไม่เคยผ่าเอง ลองดูซิว่ามันจะทำยากไหมเอาเป็นพูออกมาก่อนแล้วกันเนาะหั่นมาเป็นซีกๆใครซีกมันก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน เอาซีกนี้ก่อนแล้วกัน จะได้กินไหมเนาะ <laughs> ทำก็ไม่เป็น ออกยังไงล่ะทีนี้ อ่ะเอาอีกอันนึง อันนี้ผ่ายัง อันนี้ผ่าแล้ว เอาเอาเอาภูนี้แล้วกัน ผ่าตรงนี้ออกแล้วกัน ไม่รู้ ไม่รู้ต้องลงลงน้ำหนักเยอะขนาดไหน ถุงมือก็ไม่มี ทำมันยากอย่างนี้ ไม่เหมือนตอนไปสั่งซื้อทุเรียนเลยเนาะ ก็ทำง่ายๆ อันนี้ อันนี้มีลูกหรือเปล่าเนาะ มีเม็ดหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ เล็กๆ โอ้ ต้องใช้แรงเยอะเลย ทุเรียนนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ดินภูเขาไฟจะเป็นดินสีแดงๆนะครับ ดินสีแดงนี่จะเป็นภูเขาไฟที่มี น่าจะมีธาตุเหล็กเยอะนะ รสชาติก็จะแตกต่างจากทุเรียนที่อื่น แต่ไม่ใช่ว่าทุเรียนที่อื่นไม่อร่อยนะ ก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าอยากจะลองชิมดู ทุเรียนที่แปลกๆ ถ้าเราเดินทางไปที่ศรีสะเกษเลย ก็จะเสียเวลาเรานะฮะ เสียเวลาเดินทาง อันนี้เราสั่งมาให้เคอรี่มาส่ง จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ค่าเดินทางด้วย โอ้จะได้กินไหมเนาะ ไหนล่ะ อันนี้ถึงไหนนี่บางคนอาจจะบอกว่าทำปอกอะไรยังไง ไม่ใช่เลยหรอก ไม่เคยทำ ลองทำดู ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่เคยปอกทุเรียนเลย นี่ครั้งแรกที่เคยปอก ส่วนมากจะซื้อ ซื้อแล้วก็ให้เขาปอกให้ นี่เราปอกเอง เวลาไปซื้อก็ไม่เคยดูหรอกว่าเขาปอกยังไง พอจะมาปอกเองก็จินตนาการเอา น่าจะประมาณนี้แหละ คิดว่านะ เละหรือเปล่าเนาะข้างใน ปอก เออได้จะได้แล้วน่าจะได้แล้ว ต้องออกมาเป็น ของใครชิ้นใครชิ้นมันก่อนเนาะ โอ้ยถุงมือก็ไม่มี มือไปโดน แกะได้ไหมเนาะ ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงนี้เหรอ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดเนาะ อ่านี่ก็จะออกแล้ว ลองผิดลองถูกไป อนาคตจะเป็นพ่อค้าขายทุเรียนได้ไหมเนี่ย <laughs> สงสัยจะไม่ได้ ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยถนัดเลย ทำยากกลัวหนามด้วย หนามก็เยอะแกะยังไงเนาะ แกะยังไง โอ้ อย่างนี้เหรอ ปอกยังไง ยังไงจะแกะออกจากกันได้เออนี่ได้ละ ตรงนี้ล่ะ อืมก็ได้ อันนี้อ่ะ ท่านใครถนัดมันเนาะเราไม่ถนัด อันนี้ก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ แกะได้ไหม ถุงมือก็ไม่มีใช้เศษผ้าแล้วกันเนาะ แกะได้ยังเนี่ยออกยัง ถ้าใครดูถ้าใครปอกทุเรียนเป็น แล้วมาดูก็ก็ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องหัวร้อนนะเพราะว่าอันนี้ไม่เคยทำจริง ทำแบบ มั่วๆเอานะครับจินตนาการเอาว่าน่าจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะไม่เคยปอกจริงๆในครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะเนี่ย เป็นประสบการณ์ชีวิตเลยนะเนี่ย โอ้ย ปอกมั่วๆนะเนี่ยเออออกแล้วออกแล้ว เออออกมา ออกมาเป็นของใครของมัน มือสมัครเล่นอ้ายไป ไปโดนเม็ดมันหรือเปล่าเนี่ย เห็นเม็ดแล้วไปโดนเม็ดมันหรือเปล่า ตรงนี้นะ เออตรงนี้ทำไมจะแกะได้ ติดอะไรเอ่ย ติดตรงนี้เหรอ อ๋อ โดนเม็ดมันจริงๆด้วย เดี๋ยวหั่นตรงนี้ออกจากกันให้ได้ก่อน ยากเหมือนกันนะเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิต ปอกทุเรียนนะครับครั้งหนึ่งในชีวิต ทุเรียนมาไกลด้วยมาจากศรีสะเกษ เป็นทุเรียน ภูเขาไฟนะครับเพราะสมัยก่อน แถวจังหวัดศรีสะเกษแถวแถวอีสานใต้พวกนี้นะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษพวกนี้ จะเป็นถิ่นภูเขาไฟนะครับมีภูเขาไฟเยอะแต่ตอนนี้ภูเขาไฟ ดับหมดแล้วมอดหมดแล้ว แต่ดินก็ยังเป็นดินสีแดงอยู่ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย คนที่อยู่บริเวณนั้นอ่ะ ที่ดินไม่มีค่าเลยเพราะว่าเดินไปไหนมาไหนก็ โดน ดินสีแดงๆนะครับ เขาก็ไม่ชอบกันเพราะมันสกปรก จะเดินจะอะไรก็ดินก็ติดเท้าติดอะไรไปมันก็สกปรก เขาก็ขายราคาถูกๆกันที่ดินแถวนั้นไม่คิดว่า มันจะมาปลูกทุเรียนแล้ว มีผลผลิตขึ้นมาแล้วกลายเป็นทุเรียนที่อร่อย ระดับหนึ่งในประเทศไทย ทุกวันนี้ที่ดินแถวนั้นอ่ะขึ้นหมดแล้วครับ ไร่หนึ่งเป็นล้านนะครับเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนนี้ไร่ละเป็นหมื่นก็ไม่มีใครอยากซื้อ พอรู้ว่าขายทุเรียนปลูกทุเรียนดีแล้ว โอ้โหที่ดินขึ้นเลยนะครับ ท่านใดที่ปอกทุเรียนเป็นแล้วมาดูก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะไม่เคยทำ ไม่เคยทำจริงต้องบอกด้วยความจริงแล้วว่าไม่ไม่เคยแกะนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยที่แกะทุเรียน ท่านใดก็ อย่าว่ากันเลยนะครับ ยอมรับจริงๆเลยว่าไม่เคยปอก แต่จะแกะยังไงทีนี้จะแกะได้ โอ้ โหทุเรียนหนีบ อันดับแรกต้องแกะตรงนี้ให้ได้ก่อนเนาะ อันนี้ค้ำไว้ อ่าค้ำไว้ เฮ้ยโดนเม็ดหรือเปล่าเนี่ย ผ่ากลางเม็ดหรือเปล่าเนี่ย จะได้กินตามภาษาเราเลยเนาะ โดนเม็ด โดนเม็ดด้วยหรือเปล่า โอ้เริ่มเละแล้วอะอ่าออกมาแล้ว ดีนะเนี่ยที่ยังพอปอกได้อยู่ นี่เริ่มออกมาแล้ว ทุเรียนภูเขาไฟนะครับหากินยากนะครับ เนี่ย อันนี้วางไว้ก่อนเนาะ โอ้อันนี้น่ากินจังขอชิมขอชิมหน่อยนะตรงนี้ขอชิมหน่อยนะ รสชาติเป็นยังไง อืม อืมอร่อยมาก อืม ท่านใด ไม่เคย ทานไม่เคยชิมนะครับ ขอบอก อร่อยมากๆ ตอนนี้วางไว้นี่ก่อน อือหือ ไม่เสียชื่อนะครับที่สั่งมา ทุเรียนภูเขาไฟของเรา ไม่เสียชื่อนะครับ ทานไปนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราต้องออกให้หมด อันนี้จะแกะอ๋อนี่ได้แล้วได้แล้ว ค่อยๆหั่นออกทีละซีกทีละซีกเนาะ จริงๆก็ทำไม่เป็นหรอกไปซื้อ เวลาไปซื้อทุเรียนที่แม่ค้าพ่อค้าเขาหั่นให้ก็ ไม่เคยไปยืนดูหรอก ก็รอให้เขาหั่นอย่างเดียว แต่พอเรามาทำเองนี่สิ เพิ่งจะรู้ว่าเป็นยังไง วางไว้ก่อนนะ เออนี่โอ้โอ้ย อันนี้โดน อันนี้โดนกลางเม็ดเลย อันนี้โดนกลางเม็ดเลย อ่ะ ทำใจแล้วกันเนาะ คนปอกไม่เป็นก็อย่างนี้แหละ โดนกลางเม็ดเลยอันเนี้ย มือสมัครเล่นก็อย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอกทุเรียนเราเอง แกะแกะได้ไหมเนี่ย ถ้าไป เป็นพ่อค้าขายทุเรียนนี่สงสัยลูก ลูกค้าด่าแน่เลย <laughs> เละเละตุ้มเป๊ะ แต่นี่ดีที่ว่าเป็นทุเรียนของเราเอง อาจารย์มา นี่เป็นทุเรียนของเราเองก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่อ่ะเละก็เละกินตามเละนี่แหละ ต้องเอาให้หมดของแพง อุ้ยน่ากิน ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ <laughs> อย่าน้ำลายไหลนะพัน ชิมดูแล้วอร่อยจริงๆยอมรับว่า ไม่ไม่ไม่เสียเที่ยวที่ซื้อมาที่มาไกลนะครับ เริ่มเละแล้วก็ ก็ชอบประมาณนี้แหละ ตาต้าก็ชอบประมาณนี้แหละเละก็ช่างมัน ขอให้มันรสชาติโอเคก็พอ คนทำไม่เป็นนะเนาะ ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว <laughs> ชมตัวเองลองกินดูก่อนนะ เสียดาย รสชาติอร่อยมาก อืม มีอีกไหมเนี่ย ต้องเอาให้หมดเสียดาย ของแพง อ่ะเอาให้หมด โอ้เม็ดนี่อยู่นี่เดี๋ยวแกะอันนี้เอาก่อนแล้วกัน ถ้าไปรับจ้าง ถ้าไปรับจ้างขายทุเรียนแบบนี้ สงสัยลูกค้าด่าตายเลย ไปผ่ากลางเม็ดเขาเนี่ย คิดได้ยังไงไปผ่ากลางเม็ด <laughs> อ่ะ ทำไมจะแยกจากกันได้ โอเคอ๋อ เละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะ อร่อย ดูตรงนี้สิ ท่านผู้ชม <laughs> ไม่ต้องอิจฉานะทำไปด้วยกินไปด้วย <laughs> อร่อยมาก อันนี้มีเม็ดไหมเนี่ยเดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะเผื่อมีเม็ด เสียดายเอ๊ะมีป่ะลองดูเนาะ เผื่อมีเม็ดแล้วทิ้งไปเสียดาย เจาะดูก่อน อ๋อกว่าจะได้กินนึงก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย มีไหมเอ่ยเม็ดเม็ดโอ้โหมีมี โอ้โหดีนะที่ไม่ทิ้ง มีเม็ดด้วยตรงนี้ เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยมีเม็ดนะเนี่ย เนี่ย ดีนะไม่ไม่ทิ้งก่อนเนี่ย ด้วยความที่เราขี้เหนียวไม่ยอมทิ้งอ่ะ เจอภูเล็กๆอีกภูหนึ่งโอ้ย my god ดูสิ ดูสิ ภูเล็กก็จริงแต่โอ้รสชาติ โอ้โหนี่ดูสิ โอ้โหนี่ดูสิ อันนี้เป็นทุเรียนทุเรียนภูเขาไฟนะครับ หากินยากนะครับอันนี้ทุเรียนภูเขาไฟ อันนี้หมดแล้ว อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วเฮ้ยอันนี้เหลือนิดนึง ใช้มือล้วง อร่อย แกะ มีไหมโอ้มีหน่อยนึง นี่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  นี่นี่นี่ อือหือเกือบทิ้งไปแล้วมั้งนะลองลอง อือหือ อร่อยอ่ะ อืม รสชาติ รสชาติละมุนลิ้นมาก ท่านใดอยากจะลองก็สั่งได้นะครับทุเรียนภูเขาไฟ สั่งที่จังหวัดศรีสะเกษได้เลยนะครับเพราะว่า ตาต้าพาเที่ยวไม่ได้ขายนะครับอันนี้ก็สั่งมาเหมือนกัน สั่งมาจากศรีสะเกษเหมือนกัน ส่งเคอรี่วันเดียวก็ถึง ส่งเคอรี่วันเดียวนะครับถึงเลย อันนี้แกะยังไงเนาะทีนี้ ผ่ากลางเลยดีไหม ผ่ากลางเลยดีไหม เอาผ่าด้านนี้แล้วกันเนาะ ตามสูตรมัน เห็นพ่อค้าแม่ค้าเวลาเขาขายก็จะผ่ากลางอย่างนี้ ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโอ้โห ดูสิดูสิ ดูสิ เนื้อล้วนๆ เนื้อล้วนๆแกะให้หมดของแพง แกะให้หมด นี่ตรงนี้ก็มีอีก นี่เล็กๆนี่ก็มี แกะยังไง หรือมีแค่นี้ มีแค่นี้ป่ะ มีไหมเนี่ย ในนี้มีไหม หรือมีแค่นี้ อ๋อนี่มีแค่นี้เอง อุ้ย เสียดาย กินกินนิดนึง อืมอร่อย เสียดายเสียดายของแพง เอากินให้หมด <laughs> ในนี้มีไหมเนี่ย น่าจะไม่มีแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วล่ะอันนี้ หมดแล้วอ่ะต่อไป อันนี้แล้วกัน ผ่าหลังเนาะ ถุงมือไม่มีเอานี้แล้วกัน พอจับแล้วมันเจ็บมือ ก็ต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทุเรียนที่เห็นนี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ มาจากจังหวัดศรีสะเกษ สั่งมาจากไกลเลย เพราะว่า ตอนแรกตาต้าพาเที่ยวว่าจะไปที่ศรีสะเกษไปกินที่นู่นเลย พอดีเพื่อนในเฟซนะฮะ ท่านใจดีท่านบอกว่า อ๋อไม่ต้องไปถึงนู่นหรอก สั่งได้ สั่งมากินที่กรุงเทพได้ เราก็เลยว่าเออดี เราก็ทุนค่าใช้จ่ายไปเยอะเลย เพราะถ้าเดินทางไปศรีสะเกษมันก็อย่างน้อยอ่ะ ไปกลับก็หมดเกือบพันอยู่แล้วใช่ไหม ไปซื้อทุเรียนกินอีก โอ้หมดเยอะ แต่นี้เราสั่งเอา เราสั่งก็เกือบพันเหมือนกันนะ แต่พอสั่ง แต่มันตรงดีตรงที่ว่าเราไม่ต้อง เสียเวลาเดินทางไป ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ค่ารถค่าลาก็ไม่ต้องเสีย แต่ก็ค่าส่งก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ยังไม่เคยกินเลยเนี่ย เกิดมา ได้กินก็ถือว่ามีวาสนาเนาะ อยากกินอะไรก็ได้กิน คนเราทุกวันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอยาก ไม่จำเป็นต้องว่าให้รวยมากก็ได้ แค่คุณ มีโอกาสได้ทำบุญ อยากเที่ยวก็ได้เที่ยว อยากกินก็ได้กิน ตามสไตล์ของ ปุถุชนธรรมดาเนาะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว อันนี้ก็ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็อาจจะไม่ได้สั่งบ่อยๆ เพราะว่าอยากลองกินดูว่าทุเรียนศรีสะเกษมันเป็นยังไง เพราะว่า ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว เห็นเขาบอกว่าอร่อย เราก็เลยเออ ยอมยอมจ่าย ครั้งหนึ่งในชีวิตว่าเป็นยังไง อ่า สุดท้าย สุดท้าย ท่านใดอยากสั่งก็สั่งได้นะครับ ลองค้นหาในเฟซนะครับ บอกว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ลองค้นหาดู แต่ระวังโดนหลอกนะครับ อาจจะมีมิจฉาชีพหลอกเราก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ แนะนำให้สั่งกับคนที่ ไว้ใจได้คนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนเรารู้จักอะไรประมาณนี้จะได้ไม่ต้องโดนหลอก แต่เนี่ยที่สั่งมาเนี่ย ที่ตาต้าพาเที่ยวสั่งมาเนี่ย เป็นเพื่อนสั่งให้อีกทีหนึ่ง เหมือนคล้ายๆว่าเพื่อน เป็นเป็นรู้จักกับเพื่อนที่เป็นเจ้าของสวนอีกทีหนึ่ง เราก็เลยว่าไม่โดนโกงเพราะว่าเรา เราต้องโอนเงินก่อน โอนเงินก่อนให้เขาก่อน เราก็เลยยอมโอนเพราะว่า เพื่อนในเฟซการันตีแล้วว่า เขามีตัวตนแน่นอนแล้วก็เขาไม่โกงแน่นอน เราก็เลยสั่งให้เพื่อนสั่งให้ ส่งมาที่บ้านเราเลย รู้สึกจะส่งวันเดียวมั้งถึง นี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาดูหน้าตาดูหน้าตา มองเห็นไหมเนี่ย สำเร็จแล้วนะครับตาตัา พาเที่ยวปอกทุเรียน ครั้งแรกในชีวิตนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นทุเรียน ภูเขาไฟนะครับดินจะออกสีแดงๆนะครับดินที่ปลูกรสชาติก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับถ้าใครอยากจะลองทานดูก็ลองดู ได้นะครับสั่งมาทานดูได้นะครับอันนี้ปอกเองนะครับอาจจะขี้เหร่นิดนึง ไม่เหมือนไปปอกที่ขายตามร้านนะครับเพราะว่าอันนี้ปอกเองอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาลองทานให้ท่านดูนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับลองรสชาติดูก่อนนะครับ เป็นไงครับเนี่ยครับหน้าตา หน้าตาของ ทุเรียนนะครับมาจากศรีสะเกษนะครับทุเรียน ภูเขาไฟนะครับอันนี้สั่งเคอรี่มานะครับตอนนี้ปอกเรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า มือใหม่ เละมั่งอะไรมั่งก็ เป็นไปตามนั้นเนาะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ท่านดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ลองชิมดูนะครับ อืม ไม่ผิดหวัง ท่านใดอยากจะลองก็สั่งได้นะ หอมหวานละมุนอร่อย ไม่เสียชื่อที่ สั่งมาไกลนะครับ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับดินสีแดงๆ ที่อยู่ที่แถวบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับจะมีภูเขาไฟแบบนี้นะครับอร่อยครับ อือหือ อยากให้ทุกท่านลองนะครับอยากให้ทุกท่านลอง ถ้ามีโอกาสพอมีกำลัง ก็ลองสั่งมาดูนะครับอันนี้ประมาณสามโล สามโลหน่อยๆอยู่ที่ประมาณไม่ไม่ถึงพันนะครับ หลักหลักร้อยแต่ไม่ถึงพันนะครับทางค่าส่งด้วยค่าส่งก็เกือบสองร้อยอ่ะ ลองกินดูนะครับอร่อยดี ไม่ผิดหวัง ทุเรียนภูเขาไฟ ครั้งหนึ่งในชีวิต ยังไม่เคยกินเหมือนกันเนี่ยครั้งแรก สำหรับคนรักทุเรียนนะครับกลิ่นหอมมาก ปกติคนอื่นที่เขาไม่ชอบทานทุเรียนเขาจะบอกเหม็น แต่เรารู้สึกว่าหอม หอมหวนรนจนใจมาก รสชาติก็อร่อย อือหือ มาทานด้วยกันได้นะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ